พี เค เข้าใจดีว่าหลายคนจะเป็น เดอะแบก ของครอบครัว งานก็ต้องทำ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเลี้ยงดู ลูกก็ต้องดูแล นโยบายของเราเน้นในเรื่องของการที่ เดอะแบก ของเราเนี่ยจะสามารถสร้างรายได้ สร้างความมั่งคั่งได้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบราชการครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ สาม เรื่องผมคิดว่าสแกมเมอร์หมด
สี่หมื่น บาทแรกของเงินเดือนไม่เสียภาษี เราเข้าใจทุกช่วงวัยไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพหรือ เอส เอ็ม อี การที่สตาร์ทอัพนั้นมีรัฐเป็นลูกค้ารายแรก จะทำให้เขาเนี่ยสามารถต่อต่อยอด portfolio ของการทำงานออกไปได้ และสามารถเข้าถึงเงินทุน เอ่อ venture capital ได้อย่างยั่งยืน และสามารถที่จะต่อยอดไปในอนาคตได้ freelancer YouTuber สามารถที่จะเติบโตได้ในในสภาวะการเศรษฐกิจแบบนี้ เราเน้นย้ำในเรื่องของสัญญาการจ้างที่เป็นธรรม พวกเราแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่องค์กรใหญ่ แต่เราจะไม่ถูกเอาเปรียบอีกต่อไป เราจะมีอนาคตที่ดี แล้วจะเราจะมีหลักประกันที่ดี ไม่แพ้กับการทำงานใน corporate ขนาดใหญ่ค่ะ ทั้งหมดนี้จะไม่สามารถทำได้เลย ถ้าเราไม่สามารถกำจัดในเรื่องของ corruption
ท่านดร.การดีพูดละเพลินจริงๆ แล้วผมคิดว่าอีกหนึ่งนาทีครึ่ง แล้วดร.การดีจะมีอะไรที่พูดต่อจากเมื่อสักครู่เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเชิญเลยครับ
โอ้โหนี่คือชงไปให้ตบเลยฮะเนี่ย
เรื่องของการศึกษา เราไม่ได้มองว่าการศึกษาจำเป็นต้องอยู่ในโรงเรียนหรือในมหาวิทยาลัยหรือปริญญาเท่านั้น พวกเรารู้ดีค่ะ เป็นคนทำงาน ดิฉันเองก็เป็น recruiter สิ่งที่สำคัญเหนือปริญญาก็คือทักษะที่คุณมี ที่เราเรียนทุกวัน งานพาร์ทไทม์ที่เราทุกวัน มาต่อยอดมาเป็น up skill re skill แล้วก็สามารถต่อยอดเป็นเครดิตและปริญญาได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
โอ้โห
วันนี้นะครับเราจะต้องมีระบบในการไปจัดการกับหนี้หนี้ทุกอย่างเลยนะครับในวันนี้ไปลดราคาสาธารณูปโภคกับสิ่งจำเป็นครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟฟ้าน้ำมัน ปุ๋ยยาฆ่าแมลง ลดปุ๊บคนมีสตังค์ในกระเป๋าเพิ่มขึ้นทันที
ว่าพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มเปราะบางสิ่งหนึ่งที่เขาได้รับความลำบากคือโดนสแกมเมอร์และทุนเทา พี่สามารถที่จะมีนโยบายที่จะแก้ไขตรงนี้อย่างยั่งยืนเป็นระบบนั้นได้ยังไงคะ
ครับ ระบบราชการครับเพราะฉะนั้นวันนี้ สาม เรื่องผมคิดว่าสแกมเมอร์หมด ข้อที่หนึ่งเส้นทางเงิน วันนี้ระบบต่างๆเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะตรวจสอบเรื่องของเส้นทางเงินได้ไม่ยาก ผมเชื่อว่าแบงค์ทุกแบงค์วันนี้นะครับมี fraud detection ก็คือการดูว่าบัญชีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเกิดการฉ้อฉลตรงนี้เราสามารถที่จะจัดการได้ ข้อที่สองคือเรื่องของสแกมเมอร์มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้ามนุษย์เพราะฉะนั้นไปดูที่ชายแดนครับ ใครจะออกใครจะเข้าวันนี้มันออกเสรีเข้าเสรี ระบบที่มีอยู่ในวันนี้ก็ไม่สามารถที่จะดูแลได้ครบถ้วน เพราะฉะนั้นพรรคกล้าธรรมของเราเราคิดว่าเราทำ Smart Border ขึ้นมา ใครเข้าใครออกเราสามารถที่จะควบคุมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดที่ชายแดนเนี่ยเราไม่อยากให้มดสักตัวเนี่ยมันเข้ามันก็เข้าไม่ได้ ใครก็ออกไม่ได้เช่นเดียวกัน